พูดถึงเรื่องของสินค้าราคาแพงต้องบอกว่าทุกวันนี้นะคะ ที่ดินค่ะกลายเป็นของที่แพงมากโดยเฉพาะที่ดินในกรุงเทพจึงมีพวกนักเก็งกำไรนะคะหัวใสค่ะไปกว้านซื้อที่ดินเพื่อจะต่อรองแล้วก็ขายเก็งกำไร ดังนั้นนะคะทางกระทรวงการคลังก็บอกว่าตรงจุดอ่อนตรงนี้แหละทำให้เขาเสียภาษีไม่ได้หรือเก็บภาษีไม่ได้ จึงมีการออกฐานภาษีใหม่เกิดขึ้นนะคะก็คือพรบภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้ทางครม.เคาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะเปิดเกณฑ์ใหม่ค่ะและก็จะใช้ได้จริงนะคะหรือว่ามีผลบังคับได้จริงในเดือนมกราคมปี 2562 แต่เกณฑ์ที่น่าสนใจค่ะไปอยู่ในกลุ่มที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้มีการปรับแก้เกณฑ์นะคะหลายคนมองด้วยค่ะว่าอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเศรษฐีที่ดินด้วยซ้ำค่ะนั่นเพราะอะไรนะคะถ้าเราไปดูนะคะก่อนหน้านี้คุณวิสุทธิ์ศรีสุภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าพอผ่านขั้นตอนจากครม.แล้วเดี๋ยวจะไปสู่สนช.แล้วก็ทูลเกล้าเพื่อจะมีการ ปฏิบัติและก็ประกาศใช้จริงต่อไปนะคะซึ่งถ้าเกิดไปดูสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะมีหลายกลุ่มหลายประเภทค่ะถ้าจำแนกดูนะคะคือที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมค่ะร่างเดิมคือตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2559 เขาเก็บเพดานสูงสุดนะคะประมาณ 0.2% ค่ะ หลังจากนั้นนะคะร่างใหม่ค่ะคงไว้เท่าเดิมค่ะก็คือสูงสุดที่ 0.2% ที่พักอาศัยสูงสุด 0.5% และก็ร่างใหม่นะคะก็ยังใช้เกณฑ์นี้เหมือนเดิมค่ะการประกอบพาณิชยกรรมและอื่นๆนะคะก็ใช้เกณฑ์สูงสุด 2% แต่กรณีที่ดินว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะคะสูงสุดก่อนหน้านี้ค่ะเขาใช้เกณฑ์ภาษีประมาณ 5% แต่ร่างใหม่นะคะคุณผู้ชมเขาจะใช้เกณฑ์ภาษีเสียภาษีไม่เกินนะคะเพดานอยู่ที่ประมาณ 2% ค่ะแต่ว่าเพิ่มออปชั่นเข้าไปก็คือจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 3 ปีที่ 0.5% แต่จะไม่สูงสุดนะคะคือเกิน 5% นั่นเองนี่ก็เป็นสิ่งที่มีการปรับแก้นะคะสำหรับพรบภาษีที่ดินในปีนี้ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมยังมีเรื่องที่ต้องน่าติดตามต่อไปนะคะเพราะว่าหลังจากนี้จะมีการออกพระราชกฤษฎีกาลดภาษีสูงสุด 90% ค่ะแต่เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมและมีปัญหาท้องที่รวมจะเพิ่มบทบัญญัติในร่างพรบฉบับดังกล่าวด้วยกำหนดให้ผู้รับโอนที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างจากการขายทอดตลาดตามคำพิพากษาที่มีหนี้ค่าภาษีสามารถจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมโอนกรรมสิทธิ์และสิทธิครอบครองที่ดินได้แต่ห้ามโอนนะคะหากติดภาระภาษีหรือว่าค้างชำระห้ามโอนกรรมสิทธิ์ส่วนการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนั้นค่ะจะต้องจำกัดเท่านั้นคือทำนาทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์น้ำหรือกิจกรรมอื่นๆที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมกันประกาศกำหนดเป็นกฎกระทรวงออกมาค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะใครมีที่ดินตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะโอดโอยค่ะบอกเก็บภาษีสูงมากเลยนะคะแต่ตอนนี้พอมีเกณฑ์นี้นะคะอาจจะกลบเสียงนี้ไปได้ค่ะเพราะว่ามีคนก็มองเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงมีการปรับลดอาจจะเป็นการเอื้อกับกลุ่มคนที่เป็นเศรษฐีที่ดินด้วยซ้ำละค่ะ